ใครว่าขับรถ 7 ที่นั่งในครอบครัวครับต้องหน้าตาแบบว่าเฉมๆใช่ไหมนี่เลยครับเซนต้าคันนี้ชุดแต่งรอบคันบอกคำเดียวว่าหล่อสุดๆครับสำหรับ model year นะครับในก่อน minor change นะวิธีสังเกตตัวท็อปครับที่สังเกตได้จะบอกทั้งหมด 3 จุดนะครับอันดับแรกเลยก็คือประตูนะครับผมถ้าเกิดทางด้านขวามือเป็นสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้ครับคันนี้จะเป็นตัวท็อปครับซึ่งจอกลางตรงนี้ครับสามารถเชื่อมต่อกับมือถือของเราได้ผ่านระบบของ Bluetooth นะครับเป็นระบบ touch screen แบบนี้เจริญทองคาครับวันนี้ผมมีรถแนวมินิ MPV มานำเสนอ1คันนะครับเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นแบรนด์ขวัญใจคนไทยครับผมแบรนด์โตต้านั่นเองนะครับนั่นก็คือ TOYOTัA Sienta ใน trim ของตัว 1.5 ตัว V นะครับโมเดลได้ไปเป็นโมเดลปี 18 นะครับผมก่อนดูคลิปเต็มผู้ชมครับรบกวนเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง RegentHome Car ครับต้องบอกเลยว่าในส่วนของ TOYOTัA Sienta เนี่ยเขาจะมีโฉมทั้งหมด 2 โฉมตอนนี้นะมีตัวนี้เป็นโฉมแรกนะตัว Minor Change อีกโฉมหนึ่งครับที่จะเป็นการแตกต่างกันเล็กน้อยครับบริเวณดีไซน์ด้านนอกแล้วก็ออปชันเพียงแค่บางอย่างเนี่ยเพราะว่าคันนี้คือตัว V ใน trim ของตัวท็อปนะครับคุณจะได้ประตูสไลด์ซ้ายขวา แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Minor Change ครับจะเป็นประตูสไลด์ซ้ายขวาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับอันนี้แค่เกริ่นให้ฟังคร่าวๆไว้ก่อนนะหน้าตาจะต่างกันเล็กน้อยครับถ้าเกิดตัวก่อน minor ดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ครับตรง grille ตรงด้านหน้าตรงนี้ผู้ชมครับจะเป็นเส้นตรงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวหลัง minor จะมีความโค้งมนเล็กน้อยนะครับนะมาว่ากันด้วยคันนี้ดีกว่าผู้ชมครับในตัวนี้จะได้สีขาวโรงงานนะครับซึ่งมีการตกแต่งนะครับผมสีขาวตัดดำเป็นเหมือนแพนด้านะครับให้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นครับและแน่นอนคุณมาหาผมครับใน trim ของตัว V คุณจะได้ระบบไฟนะที่เป็นโปรเจคเตอร์และ LED อยู่ในโคมเดียวกันไฟ daytime ต่างๆจะมีให้นะครับผมและสิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาจากเรานะครับคือเราอัปเกรดเพิ่มเติมให้ครับใส่ในส่วนของ part ให้รอบคันครับ bumper หน้า side skirt diffuser ด้านหลังครับอัปเกรดให้แบบ full option นะครับมาดูด้านข้างของตัวรถกันครับอันนี้คุณผู้ชมจะได้ในส่วนของจะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับผมเป็นสี two-tone ปรับหน้าเงานะครับผมซึ่งดอกยางเต็มนะครับยังใช้งานได้อยู่ยาวๆเลยนะครับสี สวยบางๆ รอบคันคุณผู้ชมครับกระจกพับไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวมุมให้นะครับมือเปิดเป็น smart keyless แค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับฝั่งด้านซ้ายยังไม่เป็น keyless อันนี้ต้องแจ้งให้ผู้ชมทุกท่านได้ทราบไว้ก่อนนะครับ อ่ะมาเริ่มดูด้านในส่วนของโครงสร้างกันคุณผู้ชมครับว่าเป็นยังไงนะครับผมโครงสร้างต่างๆคุณผู้ชมดูสีขาวอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ แต่ก็นี่ให้ดูเลยนะครับผมว่าไม่มีการตัดต่อตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะครับ body เดิมด้านข้างเช่นเดียวกันครับนะฮะน็อตไม่มีการขยับ แกะถอดไขหรือเปลี่ยนเพจต่างๆ ก็คืออยู่ครบคันครับรวมไปถึงครับผมน็อตฝาหน้าก็อยู่ให้แบบครบๆแบบนี้เลยนะครับแล้วเรานะครับไม่ได้รับการปากเปล่าชมครับเรามีส่วนของใบ cer นะครับผม inspection ให้จากบริษัทชั้นนำนะครับรับการของเราว่ารถของเราทุกคันนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมต่อหรือว่ากรอไมล์นะครับ มาดูต่อกันคุณผู้ชมครับกระจกเดิม ของทางโตต้าไม่เคยเปลี่ยนนะครับกันสาดตรงรุ่นเซนต้ามีมาให้ มือเปิดสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับนะ ระบบไฟฟ้าครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับไม่มีเสียงอีอาร์ตใดๆทั้งสิ้นนะฮะ marking ต่างๆนะครับอยู่ครบคันแบบนี้นะครับนะก็คือสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับผมสติ๊กเกอร์ต่างๆ เดิมๆสีบางๆแบบนี้นะครับแล้วดูรถตู้ชมครับต้องดูตรงนี้ บริเวณตรงนี้ผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นตัว MPV หรือเป็นตัวแบบรถแวนเลยนะครับน็อตจะอยู่ตรงนี้นะครับน็อตตรงประตูสไลด์นะว่ามีการแกะขยับหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือโครงสร้างต่างๆเดิมๆเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตมาดูด้านท้ายกันผู้ชมครับระบบไฟด้านท้าย LED นะ ไฟเบรกเป็น LED เนี่ยครับผมสปอยเลอร์ด้านบนมีมาให้นะครับเสาอากาศเป็นแบบสั้นอยู่นะครับที่บันไดหลังใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะฮะและนี่ด้านล่างครับผมอัปเกรดเพิ่มเติมมาในส่วนของ diffuser ด้านหลังนะครับแต่อันนี้จะเป็นปลายท่อคู่แบบหลอกนะไม่ใช่ปลายท่อจริงนะครับแจ้งให้ทราบไว้ก่อนเพื่อความสวยงามแล้วก็เสียงจะไม่ดังรบกวนคนอื่นด้วยนะครับ อ่ะเปิดฝาท้ายคุณผู้ชม โช้คซับแรงนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับเบาะแถว3อยู่ครบครับผมสิ่งที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเทียบกันตรงรุ่นแบบว่า คู่แข่งเลยจะเป็นตัวของฟรีดถ้าฟรีดเนี่ยจะเก็บเบาะแถว3จะต้องทำการแขวนไว้นะครับส่วนเซนต้าสามารถเก็บในด้านล่างของเบาะแถว2ได้เลยนะครับ ก็คือสวยอ่ะคุณผู้ชมนะฮะยางอะไหล่ต่างๆนะครับผมอยู่ครบคันนะฮะแล้วก็ซีลในหลุมอะไหล่นะครับสีผิวเดิมสีผิวไข่ไก่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปข้างๆกันต่อคุณผู้ชมด้านขวามือคุณผู้ชมครับสังเกตตรงล้อกันเลย นะครับสี two-tone สีสวยแบบนี้ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นครับแล้วตัวท็อปครับคุณจะได้ประตูสไลด์ทางด้านขวาด้วยเป็นแบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันแบบนี้ครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะไม่มีเสียงรบกวนครับเดี๋ยวดูด้านท้ายตรงนี้หน่อยนะตรงน็อตเนาะนี่ตรงน็อตนะครับผมเดิมๆนะไม่มีการแกะขยับถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมสภาพคือพร้อมใช้งานเลยนะครับ อ่ะดูบานหน้าคุณผู้ชม นะฮะโครงสร้างต่างๆสวยๆแบบนี้นะครับผมรวมไปถึง ตรงด้านข้างด้วยนะครับ อึ๊บ ด้านข้างด้านหลังสีบางเดิมนะครับประตูหน้าไม่เคยมีการขยับแกะเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมรถคันนี้นะมีใบ cer ให้นะครับเกรด A 5 ดาวเลยนะครับนะอ่ะดูหัวใจหลักกันครับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรครับ Duo VVTi นะครับผมแน่นอนเครื่อง Duo ครับขับขี่สนุกสนานแน่นอนแล้วก็ feeling การขับนี่แน่นอน ทั้งประหยัดแล้วขับสนุกด้วยพอที่จะแบกนะครับเจ้า body 7ที่นั่งแบบนี้ได้สบายๆโดยที่ไม่เหนื่อยด้วยนะครับ อ่ะดูโครงสร้างดูห้องเครื่องกันคุณผู้ชมครับหัวใจหลักนะครับเครื่องยนต์ของเจ้า เซนต้ากันนะฮะ ตึ๊ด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  หาอยู่แล้ว โอเค ปึ๊บ อ่ะดูหัวใจหลักกันครับเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับอยู่ครบนะฝาเครื่องเดิมนะครับนี่อยากให้ดูความแห้งของเครื่องนะอันนี้ผมเพิ่งดับเครื่องไปนะไอร้อนยังอยู่เลยนะครับนะแต่ผมขออนุญาตไม่ดึงก้านปั่นน้ำมันให้ดูนะจริงๆจะดึงให้แหละแต่มันเพิ่งดับเครื่องไปเดี๋ยวจะพุ่งนะครับนะอ่ะดูฝากันคุณผู้ชมครับ ฝานะครับสวยๆน็อตไม่เคยขยับนะครับ แก้มด้านขวาเดิม mark เดิมนะครับบริเวณคานหน้าเซนต้าเห็นได้ชัดมากนะจะมีคานหน้าแบบว่า mark ต่างๆต้องเป็นดีไซน์แบบนี้นะไม่มีรอยแตกรอยขยับหรือรอยโดนมาเลยนะครับห้องเครื่องสวย นะครับอ่ะดูด้านซ้ายต่อคุณผู้ชม ด้านซ้ายแบบนี้เลยนะฮะฉนวนกันความร้อนนะครับต่างๆอยู่ครบสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบคันนะครับแล้วก็คันนี้เห็นไหม แทบไม่ค่อยเปิดฝาหน้าเลยเห็นไหมรอยริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับจิกไป ซีลนิ่ม ซีลนิ่มมีรอยเล็บนะครับไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปนะแต่เล็บผมไม่ค่อยมีแต่จิกไม่ค่อยเห็นนะครับนะห้องเครื่องครับให้ 90% นะครับแล้วก็ ก่อนส่งมอบครับเดี๋ยวเราดูแลเรื่องของเหลวต่างๆให้นะครับนะเดี๋ยวเราครับขยับไปดูด้านในห้องโดยสารครับมีออปชันอะไรมาให้บ้างครับ
3 2 1
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมขึ้นมานั่งในเจ้าเซียนต้าแล้วเนาะนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ครับ โอ้โหชึ่งเดียวติดคุณผู้ชมนะครับระบบแอร์ ออโต้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะระบบปรับอากาศต่างๆของเขาเนาะ นะฮะเร่งแรงลมสิ ช่ำๆอุ้ยลมแรงมากนะฮะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าครับว่าออปชันมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยสังเกตนะครับตัวท็อปคุณจะได้นี่เลย ดีไซน์เบาะหนังนะครับซึ่งถ้าเกิดตัวรองเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะครับตัวท็อปได้เป็นเบาะหนังสีเป็นสี two-tone แบบนี้นะสีดำตัดส้มนะครับให้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ระบบเกียร์ผู้ชมครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับซึ่งสามารถนะครับ shift ขึ้น shift ลงได้เป็นระบบ manual นะครับนี่ตบมาได้เลยนะครับ shift ขึ้น shift ลงได้ขับขี่เวลาขึ้นเขาหรือลงเขาก็สามารถช่วยถนอมในส่วนของผ้าเบรกได้นะครับนะอ่ะตัวต่อไปผู้ชมครับพวงมาลัย นี่ครับ feeling สัมผัสดีกระชับมือนะครับปรับทิศทางได้กี่ระดับดูสินะครับปรับ ขึ้นลงใกล้กันปรับได้2ระดับครับขึ้นกับลงเท่านั้นเองนะครับหน้าเปิดเรือนไมล์ครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับ มีดิจิตอลให้ตรงกลางนะจะเป็นการบอกในส่วนของ รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวรถนะครับรอบเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 8,000 รอบนะครับผมความเร็วสูงสุดอยู่ที่180นะฮะเดี๋ยวผมขอเร่งเครื่องให้ฟังหน่อยละกันนะครับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรครับ ประมาณนี้ครับเครื่องยนต์ต่างๆนะเดินติดเท้าไม่มีตรงไหนสะดุดใดๆทั้งสิ้นครับ ส่วนต่อไปครับผมบริเวณ Entertainment ตรงกลางตรงนี้ครับเป็นจอเดิมโรงงานนะครับผมขนาด 6.7 นิ้วนะครับซึ่งจอกลางตรงนี้ครับสามารถเชื่อมต่อกับมือถือของเราได้ผ่านระบบของ Bluetooth นะครับเป็นระบบทัชสกรีนแบบนี้ที่มีกล้องส่องถอยมาให้ในตัวคุณผู้ชม ความคมชัดผมให้ว่าโอเคนะแต่ไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะแต่ก็คือเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ อ่ะ test เสียงหน่อยคุณผู้ชมครับเครื่องเสียงเป็นยังไงเสียงเดิมโรงงานเขา ประมาณนี้ครับเครื่องเสียงเบื้องต้นก็คือกระหึ่มรอบคันนะครับอ่ะส่วนต่อไปครับด้านล่างเนาะจะเจอกับไฟฉุกเฉินนะครับผมแล้วก็หน้ากากแอร์นะครับไม่มีฟันหลอใดๆทั้งสิ้นนะครับผมระบบปรับอากาศเป็นออโต้ นะครับบทจะยังไม่เป็น dual zone นะปรับใช้งานได้ปกติทุกอย่างกดปุ่มออโต้ได้นะครับผมแล้วก็ทางด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีปุ่มเปิดปิด rear cool ทางด้านหลังนะคือความเย็นของทางห้องผู้โดยสารแถว2และแถว3นะครับ เบรกมือเป็น manual เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ กระจกคุณผู้ชมครับตัดแสงมีมาให้นะเป็นตัดแสงแบบ manual นะครับ ซึ่งอันนี้อยากได้ให้มันเป็นปรับแสงแบบ auto นะครับคอนโซลกลางวัสดุเป็นพลาสติก ABS ครับ แล้วก็มีที่เก็บเอกสารจุกจิกเยอะมาก 1ตำแหน่งด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงกลางอีก 1ตำแหน่งครับ แล้วเปิดขึ้นมาอีก 1ตำแหน่งแบบนี้นะครับ พร้อมกับมี cup holder ให้ทั้งหมด 2ตำแหน่งเช่นเดียวกัน เป็นขนาดใหญ่นะครับ ใส่แก้วเก็บความเย็นได้สบายๆเลยนะครับ ถือว่าแน่นอนครับเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แล้วผมขอเสริมนิดนึงครับประตูสไลด์ซ้ายขวาทางด้านหลังครับ เราสามารถกดเพื่อล็อกได้ไม่ให้แบบว่าเปิดจากด้านในได้ เพื่อป้องกันนะครับ เวลาเรามีเด็กอยู่ทางด้านหลังเนาะเผื่อมืออาจเผลอไปโดนนะครับ จะทำให้เปิดไม่ออกเนาะหรือกรณีเราไปส่งลูกหลานเราครับที่โรงเรียนนะครับ เราก็สามารถเปิดจากคอนโซลตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option นะที่เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปนั่งแถว 2 ให้ดูครับมาดูความกว้างขวางนะครับว่าจะเพียงพอต่อการใช้งานไหมครับ แน่นอนครับ ด้วยจุดเด่นของเซียนต้านะครับเขาจะมี ground clearance จากพื้นนะครับที่ไม่ได้สูงมากเนาะจึงทำให้ครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุครับ ขึ้นลงนะครับสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังนะครับว่ามี option อะไรมาให้บ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับเขามีแอร์ทางด้านหลังมาให้ระบบปรับอากาศเนาะเป็นแอร์ราวนะครับปรับแรงลมเองได้ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ 4 ระดับครับ แรงลมฉ่ำนะ เป็นไอเย็นออกมาเลยนะครับ เป็นไอเย็นออกมาเลย โอ้ยโอเคเลยอ่ะ ปกติอ่ะรถ7ที่นั่งตรงนี้แอร์ด้านหลังจะไม่ค่อยเย็น แต่เซนต้าเขาเก่งเรื่องระบบปรับอากาศอยู่แล้วนะครับ มีจอ built-in มาให้จากโรงงานครับ เป็นการยิงสะท้อนนะจากด้านหน้ามาทางด้านหลังนะครับ ไม่ได้ touch screen เบาะนะครับ ผมเป็นทรงโซฟานะครับ เหมือนโซฟาเลยนะครับ ปรับ เดินหน้าได้ถอยหลังได้ครับ ปรับพนักพิง เอนได้ 1 ระดับแบบนี้นะครับ โอเคเลย กว้างนะ สบายด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองดูครับ ผมสูง 175 นะครับ เมื่อนั่งแถว 3 จะใช้งานได้จริงไหมนะครับผมขออนุญาตพับเบาะก่อนนะฟึบ วิธีการขึ้นไม่ได้ยากคุณผู้ชมครับ ดึงตรงสลักตรงที่เราปรับเบาะพนักพิงเอนนั่นเองนะครับหนึ่งทีก็ยกขึ้นได้เลยแค่นี้เองครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลย เดี๋ยวเรามานั่งแถว 3 กันครับ เมื่อปรับในระดับที่เขาเซตไว้ครับ นั่งแถว 3 ปรับหมอนขึ้นหนึ่งที ถามว่าติดไหมผู้ชมมันก็พอดีอ่ะมันไม่ได้เหลือ พอดีเลยนะครับ แต่อาจจะเหยียดขาลำบากนิดนึงอันนี้เรียนตามตรงนะครับเป็นไงบ้างครับผู้ชมครับกับเจ้า TOYOTัA Sienta ที่ผมนำมาเสนอวันนี้นะครับ ซึ่งราคาโปรโมชั่นครับจากเดิมทีนะครับอยู่ 465,000 บาทครับ เห็นคลิปนี้ครับประหยัดไปเลย 10,000 บาทนะฮะหรือเป็นแค่ 455,000 บาทครับกับ TOYOTัA Sienta 1.5 ตัว V ปี 18 นะครับผมซึ่งเราทำการเก็บงานทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างรับประกันตัวถังนะครับ หรือเกิดผู้ชมอยากได้อะไรเพิ่มครับ ด้านล่างได้เลยนะครับ at sign ไปที่ YT Legend ครับ หรือเบอร์ติดต่อด้านล่างนะฮะ 0898868661 นะครับผมเจจาก RegentHome Car ครับพร้อมดูแลลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับย้ำอีกทีหนึ่งครับทำการจองผ่านคลิปนี้ครับรับไปเลยประกันภัยที่เรายินดีมอบให้ลูกค้าครับก่อนจากกันไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยไว้เจอคลิปถัดไปครับวันนี้ผมเจและทีมงานขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ